ก่อนอื่นก่อนที่จะไปจัดฮวงจุ้ยเนี่ยประจำปีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าบ้านของเราเนี่ยมันหันไปทางทิศทางไหนและจุดศูนย์กลางของบ้านอยู่ในตำแหน่งใดกันก่อนนะครับอยู่ในตำแหน่งใดกันก่อนวิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำงานหรือว่าการหาจุดศูนย์กลางเนี่ยถ้าบ้านของเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะเราก็แค่ ลากเส้นทแยงมุมแบบนี้ จุดตัดตรงกลางก็จะเป็น เรียกว่าหัวใจบ้านหรือว่า center นะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าจุดกึ่งกลางบ้าน กึ่งกลางบ้านเวลาที่เราใช้งานเรื่องของตำแหน่งต่างๆทั้งแปดทิศเนี่ย มันจะมีทิศทั้งแปดและจุดกึ่งกลางบ้านเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นบ้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ก็สามารถหาได้ง่ายนะแต่ถ้าบ้านใครเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมันมีลักษณะเป็นการต่อเติมที่มีลักษณะเว้าแหว่งแบบนี้เว้าแหว่งแบบนี้เนี่ยก็แนะนำว่าในเบื้องต้นง่ายที่สุดให้ทำการเติมเต็มนะครับเติมเต็มแบบนี้เลยปึ๊บ ทำอย่างไรก็ได้ให้บ้านเรามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพื่อให้เราลากเส้นทแยงมุมแบบง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็รู้ว่าจุดศูนย์กลางของเรามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่มันยื่นออกไปนิดเดียวแบบเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็สามารถทำการตัดออกได้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือผมแนะนำให้เติมเต็มง่ายที่สุดละสำหรับการ ทำวิธีการหาจุดศูนย์กลางครับพอเราได้จุดศูนย์กลางแล้วนะครับสมมตินะครับนี้จุดศูนย์กลางนะเช่นถ้าบ้านผมเนี่ยด้านหน้าบ้าน อยู่ทางนี้ในจุดศูนย์กลางนะหันไปทางทิศเหนือหลังบ้านก็เป็นทางทิศใต้ถูกไหมด้านนี้ก็เป็นทางทิศตะวันออกฝั่งนี้ก็เป็นทางทิศตะวันตก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นทิศเฉียงเห็นไหมครับเฉียง อันนี้คือหลักการก่อนเราต้องรู้ก่อนบ้านเราเนี่ยหันไปทางทิศไหนแล้วจุดศูนย์กลางบ้านอยู่ทางทิศไหนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แผนผังสำเร็จรูปนะครับซึ่งสามารถที่จะนำไปวางเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงจุดกึ่งกลางบ้านแล้วก็รู้เลยว่าตำแหน่งใดของบ้านเนี่ยมันอยู่ในทิศทางใดบ้าง